สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ ก็หลังจากเมื่อวานที่ลงคลิปไปคลิปสองคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็มาติดตามสถานการณ์น้ำเช่นเดิมนะครับ วันนี้รู้สึกว่าน้ำเพิ่มนะครับ เพิ่มมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูเลยนะครับ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับ ตกช่วงดึกๆนะครับ วันนี้มาน้ำรู้สึกว่า จะขึ้นเท่าถนนแล้วนะครับตรงนี้ ก็ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานน้ำยังไม่ขึ้นถึงตรงนี้เลยนะครับ เมื่อวาน จากคลิปเดิมที่แล้วนะครับ วันนี้ก็น้ำเพิ่มมาอีกนะครับ นี่ก็คงจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ เมื่อวานยังไม่ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้ท่วมถนนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ตรงเมื่อวานนะครับ ที่มันเริ่มท่วมมานะครับ น้ำเยอะเลยนะครับ ปีนี้ เมื่อวานน้ำยังไม่ ยังไม่ทะลักถึงตรงนี้นะครับ เมื่อวานยังเดินสบายเลยนะครับ มันเริ่มจากทางโค้งนะครับเมื่อวาน แต่วันนี้ก็ เกือบครึ่งแข้งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยตาตุ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ที่เดินอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้เมื่อวานมันเริ่มจากตรงนี้นะครับ ไป ตรงนั้นแรงมากเลยครับนั่นครับ ทางโค้งตรง ตรงหมายืนนะครับ ก็เมื่อวานเริ่มท่วมจากตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้น้ำแดงเลยนะครับ น้ำน่าจะสูงพอสมควรนะครับ ดูจากหมาเดินไปนะครับ เกือบมิดขาครับ โอ้ก็ ไม่กล้าเดินไปแล้วครับ เมื่อวานก็น้ำไม่เยอะนะครับ แปลงนี้ แต่ตอนนี้ท่วมหมดแล้วนะครับ ข้าวก็ก็กำลังตั้งท้องนะครับ แต่ก็จะออกรวงนะครับ แต่น้ำก็ทะลักมาท่วมก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถึงอาทิตย์ก็แย่อยู่นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะถึงนะครับ สัก สองสามวันก็น่าจะหมดนะครับ อืม ก็น้ำเยอะนะครับ ตรงที่มีเสาอยู่กลางถนนนี่ น้ำเซาะจะขาดแล้วนะครับนะครับ เป็นท่อนะครับ อืม ไม่กล้าเดินไปตรงนู้นนะครับ เมื่อวานก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ วันนี้ไม่กล้าเดินไปแล้ว น้ำเพิ่มเยอะเลยนะครับ เดินกลับดีกว่า นี่ก็เป็นแปลงถั่วเก่านะครับ ว่าจะปลูกถั่วไว้กินตอนเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ปลูกแล้วครับ ถ้าน้ำเยอะขนาดนี้ก็ ก็ว่าจะปลูกตั้งหลายวันแล้วนะครับ ก็ถ้าปลูกก็คงเสียหายนะครับ แบบนี้ ก็คงไม่ได้ปลูกแล้วนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ถึงจะได้มาปลูกอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนะครับ ก็ยังไงตอนบ่ายจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ อาจจะได้ลงตอนเย็นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอครับ ตอนบ่ายๆจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก็อาจจะเย็นนี้อาจจะลงสองคลิปนะครับ หรืออาจจะพรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ เย็นนี้คลิปหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ